สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอดมินอยู่ที่ โรงยิมสุรินทร์โรงยิมสุรินทร์ภักดีนะคะ เป็นบรรยากาศสดของการรับสมัครนะคะ เลือกตั้ง นายกเทศมนตรีและก็สมาชิกสภานะคะ เทศบาลซึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ซึ่งมีการได้รับหมายเลขไปแล้วสำหรับหมายเลขที่1นะคะ ผู้ที่ได้รับหมายเลขที่1นะคะ มี2กลุ่มก็คือกลุ่มคุณวันธนินตั้งทวีสิทธิ์นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มรักสุรินทร์ก็ได้หมายเลข1นะคะ แล้วก็นายธงชัยว่องเจริญพรกลุ่มสุรินทร์สร้างสรรค์ค่ะ ได้หมายเลข2นะคะ ตอนนี้ต้องให้ความรู้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่าสมาชิกสภาเทศบาลสุรินทร์จะมีการเลือกตั้งทั้งหมดนะคะ 18 คนนะคะ โดยนะคะทุกท่านสามารถเลือกได้ก็คือ 1 นายกเทศมนตรีนะคะ1ท่าน แล้วก็เลือกตั้งนะคะสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ย เราในสุรินทร์มีทั้งหมดนะคะ3เขตเราจะเลือกตั้งได้นะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังท่านที่เลือกตั้งคือเลือกได้ไม่เกิน6ท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศค่ะว่าตอนนี้นะคะ กลุ่มที่เป็น ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ที่สมัครเสร็จแล้วจะเป็นกลุ่มสุรินทร์สร้างสรรค์นะคะ กลุ่มสุรินทร์สร้างสรรค์ ค่ะ ขอถ่ายทอดสดนะคะ กลุ่มสุรินทร์สร้างสรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากคุยไหมอยากคุยไหม
ครับให้คุยอะไรบ้าง
เชิญค่ะ ยินดีให้ทุกท่านได้ใช้ไมค์ในการถ่ายทอดสดนี้ เพราะว่าอยากให้ทุกท่านมาทำความดีให้กับทุกคนค่ะถือไมค์เลยค่ะ
ยินดีครับ
สวัสดีค่ะรายงานตัวด้วย
ครับผมสมชายเกียรติคุณรัตน์นะครับ ต้องกราบเรียนว่าผมไม่ใช่ผู้สมัครนะครับแต่เป็นกองเชียร์ที่จะเชียร์ท่านนายกธงชัยมุ่งเจริญพรนะครับให้เข้าสู่กระบวนการในการพัฒนาเทศบาลเมืองสุรินทร์ในครั้งนี้ เราเองจับฉลากแล้วท่านนายกได้เบอร์2สทเขตนี้ได้เบอร์7 8 9 10 11 12 ทั้งหมด6เบอร์นะครับ
7 ถึง 12
7 ถึง 12 ครับง่ายๆนะครับฉะนั้นก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับช่วยกันสนับสนุนส่วนของเรานี่จะนำเสนอนโยบายเป็นเรื่องๆตลอดไปต่อเนื่องเพื่อที่ให้ทุกคนได้รับทราบว่าแนวนโยบายของคณะเราเนี่ยจะทำอะไรกับบ้านเมืองของเราตรงจุดนี้นะครับแต่อย่าลืมสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งที่เป็นธีมที่เราได้คิดค้นขึ้นมาแล้วจะตอบสนองความต้องการของชาวบ้านอย่างแท้จริงก็คือการทำงานแบบโปร่งใสตรวจสอบได้ประชาชนมีส่วนร่วม นะครับไม่เอาตังทอนไม่ถอนทุน ทำแทนคุณบ้านเกิดเพราะพวกเราตรงนี้ที่เป็นผู้อาสาทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ของเราตรงนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ถือไม้ไปหาท่าน
ท่านนายก
ตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่ค่ะ
ถ่ายทอดสดอยู่นะครับ
ธงชัยมุ่งเจริญพรตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่นะคะถือไมค์เลยค่ะ ก็ให้ แนะนำตัวและก็ประชาสัมพันธ์สำหรับเพจอย่าลืมเล่าที่ทีมเรานะคะตอนนี้มีการถ่ายทอดสดผ่านโลกโซเชียลนะคะจะมีการรับชมท่านว่าตอนนี้ท่านสมัครวันแรกท่านได้เบอร์2ค่ะก็อนุญาตให้ประชาสัมพันธ์นะคะเชิญ
ครับสวัสดีครับผมธงชัยมุ่งเจริญพร วันนี้อาสามาสมัครเป็นนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ได้เบอร์2ครับ ก็ด้วยอุดมการณ์อันแน่วแน่นะครับที่อยากจะเห็นการเมืองใหม่การเมืองเปลี่ยนสำหรับจังหวัดสุรินทร์เราจากที่ทุกคนดูว่าการเมืองคือธุรกิจเข้ามาลงทุนแล้วก็ทำงานลำบากในการที่จะบริหารจัดการเพราะคำนึงถึงทุนที่ลงไปนะครับมาเป็นการเมืองของผู้อาสาในการที่จะมาพัฒนาบ้านเมืองจากคนที่มีประวัติศาสตร์คนที่มีประวัติการบริหารงาน ที่โปร่งใสเป็นมืออาชีพ ทั้ง รองฝ่ายโยธารองฝ่ายสาธารณสุขรองฝ่ายคลังรองฝ่าย การศึกษา
ศึกษา
นะครับล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่มีประสบการณ์ในการบริหารจัดการ ทางภาครัฐมาอย่างขาวสะอาด
ขอยกตัวอย่างสัก 3-4 ท่านหน่อยค่ะที่จะเป็นทีมของทางท่านค่ะ
ครับ
ที่ว่าจะทำเพื่อบ้านเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อ๋อครับผมได้เชิญ ท่านอาจารย์สุดใจศาสตร์ยิ่งนะครับอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดสุรินทร์ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านก็เกษียณอายุแล้วแต่ท่านก็ยังทำงานเพื่อสังคมอยู่โดยที่ท่านได้เป็น
ค่ะ
นายกสมาคม
ค่ะสภาวัฒนธรรม
ประธาน
สภาวัฒนธรรมค่ะพอดีรู้จักท่าน
วัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ นะครับประธานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์อยู่
ค่ะ ค่ะ
มาเป็น ผู้บริหารฝ่ายการศึกษา
ก็การศึกษา
นะครับ แล้วก็ได้คุณหมอพิเชษฐ์
คุณหมอพิเชษฐ์
นามสกุลอะไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณหมอพิเชษฐ์ดูแลเรื่องอะไรคะ
อังสุวัชรา
ฮะ
อังสุวัชรา
ก็ได้เชิญคุณหมอพิเชษฐ์อังสุวัฒนพร
ค่ะ
นะครับมาเป็นรองฝ่าย สาธารณสุข
ค่ะ
นะครับซึ่งท่านก็เป็นอดีต ผู้บริหาร โรงพยาบาลจังหวัดยโสธร5 ปีแล้วก็เกษียณอายุอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัด บุรีรัมย์อีก2 ปีปัจจุบันนี้ท่านก็เกษียณอายุแล้วแต่ท่านก็ยังทำงานอยู่ที่ศูนย์ สาธารณสุข ประปานะครับหน้าประปาหน้าที่ดินจังหวัดเราครับซึ่ง ล้วนแล้วแต่มีบุคคลเป็นบุคคลที่ ผ่านการทำงานอย่างขาวสะอาดโปร่งใส
ค่ะ
ก็คิดว่านะครับในอนาคตที่จะถึงนี้จังหวัดสุรินทร์เราถ้าให้โอกาสทีมกลุ่มสุรินทร์สร้างสรรค์เข้าไปบริหารงานท่านจะเห็นมิติใหม่ของ จังหวัดสุรินทร์เทศบาลเมืองสุรินทร์อย่างแน่นอนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะเดี๋ยวสมาชิกขอเชิญหน่อยค่ะ
อ๋ออาจารย์เนี่ยอาจารย์พอดีเลยอาจารย์สนใจ
อาจารย์สุดใจนะคะให้เวลา3 นาที
พูดอะไรดีจ๊ะ
เชิญค่ะแนะนำตัวเองสำหรับในการที่เป็นกลุ่มของทีมของกลุ่มอะไรคะกลุ่มอะไรแนะนำตัวเองเลยค่ะ
สุรินทร์สร้างสรรค์
ค่ะเชิญแนะนำตัวเองเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสุดใจสะอาดยิ่งนะครับเป็นผู้สนับสนุนท่านธงชัยมุ่งเจริญพรในกลุ่มของสุรินทร์สร้างสรรค์ครับซึ่ง ปณิธานของกลุ่มของเราก็คือเสียสละเพื่อบ้านเมืองนั่นก็คือไม่มีตังทอนไม่ถอนทุน แทนคุณ บ้านเกิดนะครับซึ่ง
คือเหตุผลของอาจารย์หรือเปล่าคะที่ถึงอยากมาทำงานตอบแทนสังคมปกติแล้วอาจารย์เราก็เห็นในส่วนของ ในงานหลาย ๆ ที่แพทย์เห็นเนาะเพราะฉะนั้นจุดประสงค์ตรงนี้ที่เราเข้ากลุ่มตัวนี้ อาจารย์คิดว่ากลุ่มนี้ดีอย่างไร ที่จะให้คนในสุรินทร์มาเลือก แล้วท่านก็ในฐานะที่จะดูแลเรื่องของการศึกษาทำยังไงที่จะให้คนในสุรินทร์ทั้งในเขตเทศบาล3เขต เลือกกลุ่มของท่านค่ะเชิญค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับเป็นคำถามที่เยี่ยมมากครับจริงๆแล้วในกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่รวมกันเสียสละเพื่อบ้านเมืองเพราะว่าเราเห็นโอกาสของจังหวัดสุรินทร์เรานี้
3 นาทีค่ะ
ย่ำอยู่กับที่นาน นะครับได้ตั้ง5 6 7 ปีแล้วแล้วก็
เลือกตั้ง9 ปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะเลือกตั้ง9
ในส่วนของจังหวัดอื่นๆเขาก้าวหน้าไปมากเรื่องของการดูแลความสะอาดเรื่องของดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนรวมทั้งให้ชาวสุรินทร์เรามีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าผมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา เทศบาลเมืองสุรินทร์ก็จะช่วยดูแลเรื่องการศึกษาซึ่งทางด้านการศึกษานี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเนื่องจากเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนสุรินทร์ของเรา เราพูดถึงเรื่องการศึกษานี้ก็จะไม่รวมเฉพาะโรงเรียน แต่เราจะรวมถึงชุมชนด้วยรวมถึงตั้งแต่ เด็กแรกเกิดจนถึงผู้สูงวัยเพราะฉะนั้นการจัดการศึกษาในแต่ละระดับก็จะมีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกันส่วนของโรงเรียนนี้เรามี จุดเด่นอยู่แล้วก็คือเรามีอาคารแล้วก็มีผู้อำนวยการรวมทั้งคุณครูที่มีคุณภาพช่วยดูแล อีกส่วนหนึ่งที่น่าส่งเสริมมากก็คือเรื่องของผู้สูงวัย นะครับซึ่ง เป็นกลุ่มที่มี ภูมิปัญญามากเพราะฉะนั้นเราอยากจะเข้าไปดูแลกลุ่มผู้สูงวัยทางด้านวิชาทางด้านการอาชีพ นะครับรวมทั้งการนำเอามาเป็นปราชญ์ชาวบ้านหรือปราชญ์ชุมชนเพื่อที่จะนำเอาเรื่องราวทั้งหลายของผู้สูงวัยนี้มาอบรมสั่งสอนบุตรหลาน แล้วเราก็จะใช้จุดหนึ่งก็คือจะใช้วัดเป็นจุดศูนย์กลางในการจัด กิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดสุรินทร์ของเราซึ่ง เรามีมรดกมากมายในชุมชนและชุมชนแต่ละท่านนี้ก็จะมีความ ประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานทางด้านศิลปวัฒนธรรมเช่นเรื่องของ อาหารเรื่องของดนตรีนาฏศิลป์รวมทั้งประวัติศาสตร์ชุมชนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นผมมองดูว่ากลุ่มสุรินทร์สร้างสรรค์นี้เราจะมาช่วยกันระดมความสรรพกำลังร่วมกันกับชุมชนแล้วก็นำพาจังหวัดสุรินทร์ของเราให้เจริญรุ่งเรือง ต่อไปครับ
ค่ะขอบคุณมากๆ ก็ขอให้ได้รับชัยชนะเนาะก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะที่เป็นการรับสมัครเลือกตั้งวันแรกสำหรับนะคะสมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็นายกเทศมนตรีนะคะเทศบาลเมืองสุรินทร์ซึ่งจังหวัดสุรินทร์มีนะคะ3เขตนะคะเลือกตั้งนายกได้1ท่านแล้วก็เลือกตั้งสทนะคะเดี๋ยวเราขอสุ่มนะคะผู้สมัครสำหรับสมาชิกวุฒิสภา <laughs> สมาชิกวุฒิสภาสทอ่ะหนึ่งท่านหนึ่งท่านอ่ะทักทายหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
จำกันได้ไหมเนี่ย
จำได้ครับจำได้
อ่ะสวัสดีครับทักทายหน่อยด้วยหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมภัทรพล
ค่ะทักทายชื่อนามสกุลแล้วสมัครในอะไรไงคะเชิญ
เลาหพงศ์นะครับ สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ
แนะนำชื่อก่อน
ครับ
ชื่อ
ครับ สวัสดีครับ ผมภัทรพล เลาหพงศ์ครับ
ค่ะ
สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ ครับ
พี่ว่าเอานี้ออกก่อนไหมแมสให้ได้ยินว่า
ได้ครับ
อ่ะให้เห็นชมหน้าข้อผู้ที่จะเลือกท่านจะได้เห็นชมหน้าชื่อนามสกุลใหม่เลยค่ะอ่ะเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมภัทรพล เลาหพงศ์ครับ
ค่ะ
สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ เขต2ครับ
เขต 2ช่วยประชาสัมพันธ์
ครับ
present ตัวเอง2 นาทีค่ะ สั้นๆ
ก็
เป็นใครทำอะไรแล้วจะมาพัฒนาในจังหวัดสุรินทร์ได้อย่างไรเชิญค่ะ
ผมเนี่ย มุ่งเน้น
เดิมเป็นใคร
ปัญหานะฮะ
อ่ะ
เห็นปัญหาของชาวบ้านพี่น้องประชาชนเรามุ่ง
อ่ะฮะ
เจาะไปเลยครับว่าเขาต้องการอะไร
อืม
อะไรที่เราสามารถทำให้เขาได้ แก้ปัญหาให้เขาได้เราทำก่อนครับ
ครับ
อะไรที่ยังไม่ต้องทำ
อืม
ก็เอาไว้ที่หลัง
ครับ
นะครับ มองถึงความจำเป็นเป็นหลัก
ครับ
นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกันนะครับ
ค่ะมีอะไรที่คิดว่าจะต้องเลือกสทคนนี้ค่ะช่วย
ครับ
present ตัวเอง1 นาทีค่ะเดิมทำอะไรแล้วก็เป็นคนสุรินทร์ ใช้ชีวิตแบบไหนแล้วคิดว่าจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ว่าคุณต้องเลือกผมแล้วผมจะเป็นตัวแทนของสมาชิกสภาเทศบาล1 ใน 6ท่านจะต้องเลือกเราครับเชิญ
ถ้าถามว่าจะต้องเลือกผมเหรอครับ
อ่า
ผมจะเน้นประชาชนเป็นหลัก
อืม
สิ่งที่ประชาชนต้องการก่อน
อืม
นะครับ ก็จะเข้าไปเป็นผู้แทนในส่วนตรงนั้น
ค่ะ
ครับ
จะทำยังไงให้เป็นว่าเข้าใจในประชาชนคะอันดับแรกในช่วงของการหาเสียง
เท่านั้นเองครับ อันดับแรกเนี่ยผมลงไปหาประชาชนครับ
ลงพื้นที่
ลงพื้นที่ครับหาประชาชน แล้วเราก็จะถามเขาเลยว่าเขาต้องการอะไร
อืม
สิ่งอะไรที่เขาขาดเหลือ หรือมีปัญหาในการดำรงชีวิตของเขาปัจจุบันเนี่ยเขาพบปัญหาอะไรบ้าง
อืม
นะครับ มีอะไรที่เขาต้องการให้เราแก้ นะครับ จุดไหนที่อยู่ในเขตเทศบาลเราดูแลหมดครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับยินดีครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะช่วยเหลือชาวสุรินทร์แล้วก็ได้รับนะคะการคัดเลือกเนาะตอนนี้เป็นวันสมัครวันแรกเดี๋ยวเราขอชมบรรยากาศนะคะสำหรับ นะคะรอบๆนี้นะคะตอนนี้จะเป็นเหลืออยู่กลุ่มเดียวนะคะ กลุ่มที่สำหรับนะคะกลุ่มที่1ได้เดินทางกลับไปแล้วนะคะเราเห็นหน้าตาก่อนนะคะตอนนี้จะเห็นหน้าตาของ อ่ะให้เกียรติและกันในฐานะที่คิดว่านะคะ บุคคลท่านนี้จะทำประโยชน์ให้กับจังหวัดสุรินทร์และชุมชนหนองบัว
ค่ะ
นะคะ ขออนุญา
เต็มที่ค่ะเต็มที่ค่ะเรา
ตที่จะให้ท่านว่าท่านรับสมัครในนามอะไร ท่านเป็นใครในทั้งหมด4ท่านนี้2 นาทีเอา3 นาทีอ่ะเชิญ
ค่ะก็เราเป็น ผู้ร่วมที่จะ เปลี่ยนแปลงจังหวัดสุรินทร์เทศบาลสุรินทร์เรานะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ทำงานในเรื่องของคนข้างล่างมาเป็นระยะเกือบ 20 ปี เพราะฉะนั้นเราอยากจะครั้งนี้ก็ถือว่านายกธงชัยให้เกียรติภาคประชาชนที่ยกระดับภาคประชาชนที่มาจากคนข้างล่างจริง ๆ ให้มาเป็นผู้แทน
ค่ะ
ผู้เป็นตัวแทนของเราชาวเทศบาล เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณเพราะฉะนั้นก็
เป็นผู้หญิงนำนะคะเดี๋ยวดูมีแต่คนหน้าตาดีนะคะ
อยากจะชวนพี่น้องเรานะคะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงนะคะมาเปลี่ยนแปลงในเรื่องดีๆ ให้กับเทศบาลเมืองสุรินทร์เราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ในฐานะนี้ขอสอทอที่สมัครเป็นผู้หญิงหนึ่งท่านค่ะ
ถ่ายคลิปดีกว่าเด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่
ท่านสอทอไหมคะขอสอทอค่ะ ให้เวลา1ค่ะ1แนะนำตัวเอง2ท่านจะทำอะไรในจดชิ้นให้เลือกตั้งท่าน1ใน6ท่านเพราะว่าสุรินทร์มี3เขตเนาะเชิญค่ะ 5 นาทีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อปริยากรพงษ์นุเคราะห์สิรินะคะ ชื่อเล่นชื่อกิฟต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าจะทำอะไรคือเราจะเข้าไปถามเลยค่ะว่าพี่น้องต้องการอะไรมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะพัฒนาในสิ่งที่ตรงประเด็นกับที่พี่น้องต้องการ ก็คือถือว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ ก็อยากจะ สร้างความสัมพันธ์ระหว่าง คนยุคจะบอกว่ายุคก่อนก็ไม่ใช่เพราะโดยปกติอะกิฟอะเป็นคนที่ อยู่บ้านมีทั้งอากงอาม่า อันนี้คือเราอยากจะพัฒนาในส่วนว่าเราจะสามารถช่วยคนผู้สูงอายุได้ยังไงบ้าง แล้วก็ถึงเราจะสามารถพัฒนาเด็กรุ่นใหม่ได้ยังไงบ้าง เพื่อให้สุรินทร์เป็นเมืองที่เข้มแข็ง แล้วก็สามารถพัฒนาต่อยอดไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะก็ขอโปรเจกต์คร่าวๆของท่านคือโปร่งใสเราคิดว่าเราสามารถทำให้คนในเป็นมิติใหม่เนาะตลอด 9 ปีมีการเลือกตั้งถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงที่ไม่ใช้เงินแล้วก็เลือกเราอย่างโปร่งใสแล้วก็ด้วยใจรักว่าชื่อกลุ่มว่าอะไรคะสุรินทร์สร้างสรรค์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ท่านสทว่าที่หรือว่าอะไรเนี่ยท่านคิดว่าจะทำยังไงให้คนรู้ว่า ถ้าเราได้มีโอกาสได้หาเสียงในตลอดกี่วันคะหลังจากนี้กี่วันคะ
อีกประมาณเดือนกว่าค่ะใช่ค่ะ
ประมาณเดือนกว่าเลือกตั้ง 24 มี 28 มีนาเนาะ
28มีนาใช่ค่ะ
ทำยังไงที่รู้สึกว่าเนี่ย เราจะได้เข้าไปลงพื้นที่แล้วเข้าถึงได้หลังจากนั้นก็เข้าถึงแล้วพบเราได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือทีมของเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะลงทุกพื้นที่นะคะเพื่อจะไปพบปะประชาชน
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เราคิดว่าทำไมเขาต้องเลือกเราหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ
อือฮึ ค่ะ
เท่าที่เรารู้มาคือเวลาที่ คนส่วนมากหรือ เขาชอบเข้ามาเพื่อมาถอนทุนในสิ่งที่เขาลงทุนไป
ค่ะ
แล้วสิ่งที่แต่ละคนเห็นว่าได้รับก็คือเป็นเหมือนถนนไม่มีคุณภาพอะไรหลายๆอย่างที่เพราะว่า
อ๋อ
โดนถอนทุนไปนั่นเองก็เลยทำให้ไม่สามารถวางงบหรือว่าลงงบได้เต็มที่เราก็เลยจะเอาส่วนนั้นก็คือเอาส่วนนั้นจะต้องไม่มีการถอนทุนแต่ว่าเราจะลงงบเต็มที่ให้กับการพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
สุรินทร์ค่ะ
ขอนโยบายหลักๆ3ข้อสำหรับในการที่จะเป็นการเลือกตั้งสำหรับสมาชิกสภาเทศบาลนโยบายหลักที่จะทำให้สุรินทร์พัฒนาไปโดยเฉพาะเขตเทศบาลเมือง32ชุมชนค่ะ
ค่ะข้อแรกเลยนะคะเทศบาลเมืองต้องสว่าง
ค่ะ
สว่างณที่นี้เราหมายถึงว่าแสงสว่างต้องทั่วถึงไม่ว่าจะตามตรอกซอกซอยต่างๆก็คือเพิ่มความปลอดภัย
ค่ะ
ข้อที่2ก็คือเราจะเพิ่มกล้องวงจรปิดนะคะกล้องวงจรปิดณที่นี้ก็เพื่อ
CCTV เลย
ใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนแล้วก็ข้อที่3ก็คือ
ค่ะ
Wi-Fi อย่างทั่วถึง Wi-Fi ก็
ให้ฟรีใช้ฟรี
ใช่ ก็คือจะบอกไม่ใช่ฟรีคือเราเรียกว่าให้บริการแก่ประชาชน
อ๋อทุกพื้นที่รัศมีเทศบาลเมืองสุรินทร์ Wi-Fi แจ่มเลย
ใช่ค่ะเพราะ
เพื่อคนรุ่นใหม่
เพื่อ
หรือว่าอะไร
ต้องเรียกว่าเพื่อประชาชนทุกคนเพราะเนื่องจากว่าการจ่ายหรือชำระอะไรต่างๆเงี้ยเราอาจจะลดการที่เราต้องรอคิวหรือว่าการเดินทางหรือว่าเหมือนช่วงโควิดอย่างเงี้ยเราอาจจะต้อง เว้นระยะห่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยเรื่อง Wi-Fi อย่างทั่วถึงเราสามารถมาช่วยจุดนี้ได้
ขออนุญาตปิดท้ายเรื่องผู้สูงอายุและคนไข้ติดเตียง
ค่ะณจุดนี้ก็คือ1เราจะมีแอปพลิเคชันที่จะสามารถติดตามได้อันนี้คือเป็นนโยบายของเราเลยและ2ก็คือจะมีสายด่วนที่สามารถติดต่อกับเราได้โดยตรงเพื่อช่วยเหลือค่ะ
ค่ะขอให้ได้รับการสนับสนุนแล้วก็ทำหน้าที่ในช่วงหาเสียงอย่างดีที่สุดแล้วก็ได้รับการคัดเลือกนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศสดๆตอนนี้นะคะเป็นการเลือกเป็นการรับสมัครวันแรกซึ่งก็ผู้สมัครนะคะ ที่เห็นชัดจะมี2กลุ่มก็คืออันดับแรกถ้าเกิดว่าเป็นสำหรับนะคะผู้ที่สมัครนายกเทศมนตรีก็ต้องมาลงเวลาในการรับสมัครจุดแรกตรงนี้นะคะแล้วก็สำหรับลงเวลาสำหรับผู้รับสมัครสมาชิกสภาเทศบาลนะคะเขตเลือกตั้งที่1จะเป็นจุดนี้นะคะแล้วก็ลงเวลารับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเขตเลือกตั้ง2และ3เพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่มารับสมัครในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ก็จะได้ดูการถ่ายทอดสดนี้ว่าท่านต้องมาตามจุดนี้นะคะอันดับต่อไปคือท่านต้องเตรียมนะคะรูปถ่ายนะคะเยอะมากๆเลยต้อง จำนะคะว่าดิฉันก็จำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าพร้อมนะคะก็เชิญมาเป็นผู้ที่จะ คัดสรรทำประโยชน์ให้กับจังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นบรรยากาศสดๆนะคะวันนี้เป็นวันแรกมี2กลุ่มนะคะขอบคุณที่ตามรับชมนะคะบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มสุรินทร์สร้างสรรค์แล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง <laughs> นะคะจำไม่ได้นะคะจำไม่ได้อ่ะบรรยากาศสดๆนี้เลยนะคะสำหรับทุกท่านที่นะคะ อันนี้ผู้สมัครด้วยไหมคะ <laughs> อ่ะขออนุญาตสอบถามก่อนเป็นอะไรคะเนี่ย
เอ็นฉีกครับพอดีเล่นกีฬามาครับ
เอ็นฉี เล่นกีฬาเนาะค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามีใจใช่ไหมคะใจสู้อ่ะขอเวลา3
ใจสู้ครับ ยัง
นาที
ครับ
ท่านเป็นคนสุรินทร์โดยกำเนิดไหม
เป็นคนสุรินทร์โดยกำเนิดครับ
โดยกำเนิดแล้วอยากจะพัฒนาอะไรสุรินทร์ในเฉพาะเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ให้เวลา3 นาที
ก็อยากเปลี่ยนอะไรที่มัน
ที่เห็น
ที่ดีขึ้น
อะไรบ้าง
อะไรครับ ก็ ผมว่าก็หลายหลายอย่างนะครับทุกๆอย่างครับ
หลายอย่างใช่ไหม ที่มองเห็นเราคิดว่าเราจะก้าวเข้ามาในการเปลี่ยนอะสุรินทร์สร้างสรรค์อะเราต้องการเปลี่ยนสุรินทร์นะคะ
ทั้งชุมชน อัน
target
อันดับแรกคือเปลี่ยน
นโยบายเลย
นักการเมืองก่อน
เปลี่ยนอะไรนะคะ
เปลี่ยนนักการเมืองเป็นกลุ่มใหม่ใช่ครับ
เปลี่ยนนักการเมืองที่เป็นแนวไหนคะ
เป็นกลุ่มใหม่อะครับ
กลุ่มแนวใหม่
ใช่
ที่ต้องการให้พัฒนาโดยที่เมื่อก่อนอาจจะเป็นนักการเมืองซ้ำๆ
ครับใช่ครับ
แล้วก็ซื้อเสียงแล้วก็ซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ไม่พัฒนา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราจะมารูปแบบโดยที่ไม่ซื้อเสียงโปร่งใส
ใช่ครับโปร่งใสตรวจสอบได้ครับ
ตรวจสอบได้เจอได้
ใช่ครับ
เข้าถึงได้
ใช่ครับ
โอเควันนี้มีใจเลยเนาะ
มีใจครับ
วันนี้ประสบอุบัติเหตุก็ยังมาโอเคขอบคุณนะคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ท่านผอ ท่านผอ.กองกิจการศึกผอ.กองกิจศึกษาสวัสดีค่ะ
กองการศึกษาครับ
ผอ. กองการศึกษาค่ะท่านจะนั่งหรือจะยืนคะ
ครับผม อะไรดีทำอะไรทำอะไร
จะยืนจะ ทำสภาพบรรยากาศค่ะ สภาพบรรยากาศ
ว่าทำอะไร
เป็นยังไงคะวันนี้บรรยากาศของ
ครับวันนี้ก็
ในส่วนของท่านดูแลเรื่องอะไรคะ
สำเร็จลุล่วงลงด้วยดีครับเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจใบสมัครเอกสารการ
ค่ะ ค่ะ มีปัญหาเรื่องของผู้สมัครไหมคะ
รับสมัคร ไม่มีครับ
ไม่มีส่วนใหญ่จะเตรียมมาพร้อม
ไม่มี นะครับครับทุก
ค่ะ
ทีมทุกฝ่ายก็พร้อม
อ๋อ
ในการรับสมัครเอกสารทุกอย่างก็
ค่ะ โอเค
ตรวจด้วยความถูกต้องเรียบร้อยทั้งหมด
เขาเอารูปถ่ายมาครบหมดเลยเหรอคะ
หมดครบหมดครับ
อ๋อขอดูตัวอย่างรูปถ่ายได้ไหมคะว่ามันใหญ่ๆอ่ะ
ตัวอย่างรูปถ่ายตัวอย่างรูปถ่าย
อยู่ตรงไหนคะรูปถ่ายอยู่ตรงไหนคะ ตัวอย่างรูปถ่ายนี่อยู่ตรงไหนคะ
ชิดชิด ชิด
คุณวิชิตคะ
ชิด
ตัวอย่างรูปถ่ายอยู่ที่ไหนคะขอดูตัวอย่างรูปถ่ายที่เขาสงสัยกันว่าเยอะๆใหญ่ๆนะคะนี่จะเป็นเอกสารการสมัครตรงนี้ใช่ไหมคะยื่นตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่ขอดูรูปถ่ายหน่อยค่ะว่าใหญ่เท่านี้นะคะ นี่ค่ะสำหรับสทกี่ใบคะ
สท153ครับ
253ใบนายกกี่ใบคะ
นายก417ใบครับ
417ใบนะคะนี่ค่ะหลักฐานต้องรูปตามนี้นะคะไม่งั้นก็ไม่ต้องมานะคะ เพราะว่ามาถึงได้12กุมภาเนาะวันนี้วันแรกก็คืออันดับแรกท่านต้องมีรูปถ่ายขนาดเท่านี้เป็นสีใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเค นี่ค่ะจุดนี้นะคะเป็นเอกสารการสมัครการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลสุรินทร์และก็นายกเทศมนตรีสุรินทร์นะคะก็คือกรอกใบสมัครนะคะก็จะเป็นการกรอกทั่วๆไปนะคะก็คือ1นะคะชื่อนามสกุลนะคะสัญชาติเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะคะวันเดือนปีเกิดสถานที่เกิดนะคะที่อยู่ปัจจุบันสถานที่ติดต่อนะคะชื่อบิดามารดาเป็นข้อมูลพื้นฐานทั่วๆไปนะคะสำหรับสทนะคะสทนี่ไม่ต้องยื่นหลักฐานการเป็นผู้มีการศึกษานะคะเพราะว่าท่านใดก็ได้แต่ว่านายกเทศมนตรีจะต้องมีความรู้ระดับปริญญาตรีนะคะขึ้นไปค่ะแล้วก็มีเอกสารทุกท่านก็ต้องเตรียมนะคะนี่เป็นบรรยากาศสำหรับวันแรกนะคะก็ เป็นกลุ่มที่เป็นแกนนำใหญ่ของสุรินทร์ก็คือกลุ่มที่ท่านรู้จักดีอดีตนายกรัฐมนตรีสุรินทร์นะคะ แล้วก็กลุ่มของคุณธงชัยมุ่งเจริญพรนะคะ วันนี้ขออนุญาตตัดการถ่ายทอดสดนะคะ แล้วก็หวังยิ่งว่าจะได้คนสุรินทร์มาพัฒนาสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศในวันต่อไปวันนี้นะคะ ขออนุญาตตัดการถ่ายทอดสดแล้วก็ให้ชมว่านะคะ บรรยากาศของนะคะช่วงนี้ก็ สบายๆนะคะ ลงเวลาแล้วเลือกตั้งนะคะ วันนี้มีผู้ที่มาสมัครในแต่ละเขตนี้ลงชื่อเยอะไหมคะ ของเขต2ค่ะ
ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่คะ เขต2เท่าไหร่คะ
16 คน
16 คนนะคะนี่ก็คือเลือกตั้งนะคะสุรินทร์มี 3 เขต เราจะเลือกตั้งสทได้ 6 ท่านนะคะเป็นบรรยากาศสดๆนะคะ วันนี้ขอตัดการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ